สวัสดีค่ะ
เมื่อวานเออทุกคนดูกระจับกระจับมั่งดี
ว้า ย แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
ตอนแรกมาเทคต่อไปเลย ก็คือเมื่อวานที่เราจะรีวิวใช่ไหมจริงๆอะทุกคนเห็นว่าเราอะถ่ายวันนี้ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม่
ใช
แต่ว่าจริงๆ แต่ว่าเราถ่ายเมื่อวานนะคะ แต่ว่าแค่ลงวันนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้ก็จะทำตามสัญญามาชิมให้ดูค่ะ
เปิดเลย
ก็จะเปิด ก็จะมีผงๆตามที่เราไปดูในคลิปที่แล้วกันเลยเนาะ
แกะแกะก่อนแกะก่อน ไม่มีตันไตอ่ะตันไตอ่ะ
มันก็จะลักษณะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
เจอตันไตแล้วเจอตันไต
เดี๋ยวเราไปหยิบกันไกลแป๊บนึงรอกันยาก่อนนะคะ
นี่ไงตันไต
แล้วก็เทใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาเหมือนถ้วยก๋วยเตี๋ยวมากเลยแต่ที่เรารีวิวไปเมื่อวานนี้เนาะ เฮ้ย
รูต้องเล็ก เออ นี่มันผงปอแปะนี่
หรอ
ใช่
ลองมั่งลองมั่ง
มันแกะให้หน่อยมันแกะไม่สุด
อืม
นี่เนาะ
อืมหอมมากทุกคนกินหอมผลไม้เลยอ่ะ หอมกลิ่นผลไม้มากเทเท ไปแต่ระวังหกนะ
มันแกะไม่ได้อ่ะ
ทุกคน หรือเป็นการชื้น ไม่ใช่หรอกมั้ง
จะกินกันชื้นได้ไง เอามาแค่ถ้วยเหรอ มันไม่ได้เซเว่นมันก็ต้องกินได้สิ มันมีอะไรที่กินได้
มันเป็นผงเปาะแปะ
ก็ใช่ไง
ไอที่ไปหยิบให้อะพลุงพลังจริงๆอะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่ง
ยังไม่กินยังไม่กิน
อือหือ
เป็นตัวผงเปราะแปะทำไมจะชื่อผงเปาะแปะด้วยเพราะมันเป็นไว้ในปาก
อันนี้มันก็เป็นรสโขกของมีนานะ
ปรากฏ รู้แล้วว่าปลาอะไร ปรากฏว่าเป็นผงเปาะแปะนั่นเอง
ปรากฏ ก็นึกว่ามันจะเป็นผงเล็กๆ
แต่ของพี่เป็นผงเปาะเปาะแปะแบบอะไรนะ แบบโคลาลาลานะจ๊ะ
อืม อร่อยอ่ะ
บีบไม่ออกอีกประเด็น ประเด็นใหญ่หลวงมาก
ไม่ใหญ่ ชอบกินรสโคลา ว้าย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 
เอาออก มาแล้วครับ
เฮ้ย ขอชิมหน่อย <laughs> ชอบกิน
แต่ว่าอันนั้นเป็นกลิ่นผลไม้นะ กินทีละนิดหน่อยได้ไหม
อืม
ละสัส ปะรู้แล้วทุกคนว่ามันคืออะไรคือ
มันเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
เจ้าตัวนี้ในเซเว่นอะ
มันเปรี้ยวมาก
จริงเหรอ
เออ อยากกินเลยถ้าคุณไม่ชอบเปรี้ยว
เก็บใส่นี้
มันมันนี่หาปากขยะมันแบบน้อยเนี่ยใส่มันถูก
เหนียว นะเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน ของกันยามันหวานเนาะ
อืมมันหวานนะ แล้วก็อร่อย
ของมีนามันเปรี้ยวมาก ชิมดู อร่อย โคล่าโคล่าเดี๋ยวขอลองชิม
เปรี้ยวนะ
เรามาชิมของกัญญากันนะคะ
อร่อย
ขอชิมนิดเดียวพอ
กันของตัวหมดแล้วก็
เพราะแฟนในปากไม่ไหวแล้ว มันกระเด้งอ่ะยังไม่
ของล่านี่แล้วก็
เราจะกินทีละนี้นะทุกคน
โทรศัพท์ชัดบดเบ็ดหมด
เท่านี้นะ
เต็มแล้วมึงหูนะ
ชิมกัน
อร่อยไหม
อืม เปรี้ยว
อร่อย ปิด
ได้ยินเสียงไหม
เออยาไทยไม่ได้กินแล้วจะไงกินยาไทย
ตาแดนน่ารัก ใส่ช้อนเข้าไปแล้วก็ปิดได้นะคะ
จริงเหรอ
อืม แล้วก็ปิด
เฮ้ย คือเกรดกรูดมากเวอร์
เก๋กูด
ปรากฏก็คือผงเปาะแปะ
กับวันนี้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย